โอเค พร้อมลุย อันนี้เป็นภารกิจบุกโรงงานลงที่4ที่มันก่อตัวขึ้นนะ เดี๋ยวไปลุยกัน เอเลี่ยนอาจจะโหดร้ายนิดนึง
The aliens have a secure facility hidden in this area conducting research crucial to the Avatar project. And we've got enough information at this point to move in and take it out.
รอบนี้เราเอา ตัวหลัก ไป เกือบ 100% มีเด็กใหม่
Once we reach the AO, head to the designated position and plant the X4 charges.
คนหนึ่ง ที่เวลยังไม่ตันเนาะ
When they're armed, get clear, and we'll blow that place to hell.
ก็บอกว่าให้วางระเบิดเหมือนเดิมแล้วเคลียร์ หลบหนีออกมา ชึบชึบชึบ
Menace 1-5, target coordinates are locked in. Move to designated position and place the X4 charges.
Our position is concealed.
มาตอนแรกก็ดู location ก่อนเลย โอเค โรงงานอยู่ฝั่งนี้ มีเนิน บริเวณนี้น่าจะมีเอเลี่ยน
Affirmative. Moving out. We've got a hostile squad here.
โอ้โห อยู่บนภูเขาเลยวะ ยิงได้แค่ตัวเดียว
Roger.
โอ เวอร์ ไป
I've got my eyes on.
Moving to designated coordinates.
นี่ตัวหลักผมตัวนี้ผมโคตรชอบเลยพี่บูมเนี่ย
Eyes on the prize.
โอเวอร์ไว้
Okay. Gebe Feuerschutz. Good copy. Moving on target.
ผมจะให้ตัวนี้เป็นตัวแทงนะนำหน้า double skill 63% ไม่เสี่ยงดีกว่าเน้นชัวร์
Scanning.
เดี๋ยวรอ snipe เปิด
Heading to that location. Eyes on the prize.
snipe เปิดตัวใหญ่ก่อนเลย ถ้าเปิดตัวเล็กทีเดียวตาย เปิดตัวเล็กดีกว่าปะ เรียง ไป เป็นทหารปกติ
Blanco hostil abatido.
ระดับ3นะชุดสีขาว
Aquí nos ven.
มาดิ ปืนพกไปก่อน อุ้ยแรงนะเนี่ยถ้าไม่หารก่อนนี่แม่ง5 damage เลยนะ ลูกซอง
Armor still holding.
6ปืนกล ทะลุเกาะ4 damage ล้มไหม ไม่ล้มมาเลื่อนแม่งเยอะว่ะ อีกซ้ำได้ซ้ำ เหลือกี่หลอดวะเหลือ6หลอด อุ้ยตายเลยว่ะ ติ๊กเกมนี้ก็การต่อสู้ก็ประมาณนี้แหละเราตั้ง โอเวอร์ไว้แล้วมันจะ combo กันเอง <coughs> มันชาร์จว่ะช็อต ฟันสวนถ้าไม่ขึ้น damage คือเราได้ฟันสวน เฮีย ติดไฟไหม ไม่ติด ติดไฟว่ะ แต่ว่ามันได้ยิงฟรีอีกทีถ้าติดไฟอุ้ย สวนไปดิ อันนี้พลาสติก ของมัน ถ้าเกิดโดนยิงมันจะสวนทันที รีเฟก
On the move.
เดี๋ยวค่อยปาสแกนเนอร์นะเรา วิ่งไปตามจุดก่อน อุ้ยมีอีกว่ะฝั่งซ้าย โอเคเจอ Codex เฮ้ยเอาที่แฮกมาบอกว่ะ เหมือนจะไม่ได้เอามา 71% อันนี้เราต้องยิงก่อนเพราะว่ามันเจอซึ่งหน้า โอวัดไว้
Overwatch.
ในปิ้ง 74% มันเป็นปืนแนว Assault Rifle นะ ตัดเลยดีกว่า แตกหนึ่ง โอเคเรามีกรงเล็บอยู่เดี๋ยวเราต้อง <coughs> ทำการแฮกมันหนึ่งที โลไม่ค่อยดีเลยว่ะ location โคตรห่วยเลย เฮลวิ่งแอบหลังกล่องเลย เดี๋ยวเราต้องใช้ แฮกเอา
Let's move already. Affirmative. Covering now.
teleport มา ใช้ skill หมู่แน่เลย
Watch the flank!
โอเค เธอหน้าเราต้องหนีถ้าไม่หนีเรา แย่แฮกไม่ได้ ทำไมถึงแฮกไม่ได้วะ ระยะไม่ถึง ไม่น่าใช่นะ ยิงทิ้งเลยจบ แยกล่างมา
Waffe leer.
มันก๊อปปี้ตัวเองโอเค ยิงแบบ double ไปเลยแล้วกัน เป้งแตก เป้งแตก ไม่ต้องห่วงไม่ต้องแฮกมันละ
Killed him.
เฮีย นี่ก็ค่อยๆดันไปเพราะมันมืด
What's over there?
เราไม่รู้ว่าเอเลี่ยนมันจะแอบอยู่มุมไหน
On Overwatch.
ตรงนี้ก็เป็นโล ไม่ค่อยดีเลย
No problem, boss. Affirmative. Covering now.
วิ่งยาว ขึ้นที่โล่งไปเลย
Vamos, vamos.
ไม่เป็นไรหรอก
Go, go, go! Roger, holding. Affirmative, covering now.
Und weiter geht's. Schon unterwegs. I can handle that. Come and get some.
วิ่งเช็ค โอเค เห็นเอเลี่ยนแล้ว มีลูกตาทหารแล้วก็มีป้อมปืน
Ya podemos seguir.
Back in! Moving to Overwatch.
Okay, I'll go.
Digging in.
โอ้วัดไว้เรารู้จุดมาแล้ว ขยับเหรอจ้าขยับเหรอจ้า
That is not good. I've got eyes on an Advent position.
เอเลี่ยนลูกตาน่ากลัวสุดละ ตัวอื่นไม่เท่าไหร่ ไม่น่าจะโดนว่ะสิ่งกีดขวางเยอะมาก โดนเฉย ปืนแม่งโคตรโอพี <laughs> ยิงทะลุกล่อง
Not too shabby. Found something.
On Overwatch.
อันนี้ประจำจุดไว้53 53เหมือนกัน โหวัดไว้
Scanning. Zu Befehl.
ดูทรงอะ พี่บูมน่าจะโดน ฮิวไว้ก่อนเอ้ยไม่ใช่ฮิวใส่เกาะไว้ก่อน ใส่เกาะล่วงหน้าไปเลย มันเอาแน่ นี่ก็ดันไป มุมไม่ค่อยสวยเลยวะเป็น สิ่งกีดขวาง เอเลี่ยนอยู่ไหนเอเลี่ยนอยู่ฝั่งโน้น
I'm going.
ถึงเปล่าวะ
Boom!
น่าจะตายหรือไม่ก็เหลือขีดนึง อยู่ที่ว่ามันจะคิดหรือเปล่า เหลือ2ไม่เป็นไร โอกาสโดนยิงสูงนะเนี่ย ไม่เสี่ยง เข้ามุมนี้
A la orden. En guardia.
กระบองเพชรอันเล็กมันไม่นับเป็นสิ่งป้องกัน โคตรเปรต โอเคดันเข้าหิน ก็ได้
Here I come!
ยิงถึงปะ ที่โล่งน่าจะตายแหละไม่มีเกาะ ไว้17 เดเมจ
You want some more?
ทีนี้ก็เหลือแต่เคลียร์ไอ้ลูกกระตาอุ้ยมันยิงน้องส้มว่ะโอเคหลบได้สวย มิส
I can't move!
มันไกลเกิน ในปิ้ง วิ่งขึ้นหน้าไป
I'm all over it.
เหลี่ยมนู้นเลย เธอไม่ได้ยิงเลย73 53 53น่าจะยิงไม่ตาย ขึ้นที่สูง
Wechsle Position.
<coughs> ไม่เป็นไรใส่เกาะแทงมา หวดไปเลย94จริงๆมันต้องได้9 damage นะมันหักเฉลี่ยเกาะป้องกันของมันด้วย
Rüstung hält stand.
เราไม่ดันสูงนะเพราะว่ามัน มีป้อมเอเลี่ยนอยู่ข้างบน ค่อยๆบดไป
Hard target, minimal damage.
ค่อยๆบดไป
On reserves.
แต่รอบนี้ต้องดันแล้ววะ ว่าจะเอาของ มันได้ทั้ง3ชิ้นเลยนะต้องเก็บ
Affirmative.
Menace 1-5, you're near the target position.
I've got it.
66จริงๆต้อง10 damage แม่งหักเฉลี่ยเกาะด้วยเซ็งเป็ดไป
Blanco duro, daños mínimos.
Finally!
ยิงเข้านี่ ยิงถึงปะ เจ๊ยิงไม่ถึงก็โอเวอร์ไว้
Overwatch!
วิ่งมาดิ2คนน่ะผมบอกเลย อุ๊ย
Ich hab sie übel erwischt.
เชี่ย12 damage นี่ไง ไปยืนล่อ เล่นประมาท ถ้าเราไม่ยืนล่อยังไงมัน ไม่เสียเลือดเยอะขนาดนี้หรอก
Hard target, minimal damage.
มันมีป้อมข้างบนเดี๋ยวนะเพิ่ง
Rücke vor.
โคตรเซ็ง เอาเด็กใหม่รัดช็อต คนนี้ก็ไม่เด็กใหม่ละ อ๋อ มันมีป้อมไปไหนแล้ววะ
On your tail! I guess that'll be okay.
ทำไม frame rate มันตกวะโอ้โหยิงผิดจุดป้อมอยู่ฝั่งนี้ ไม่เป็นไร5 damage เอง
Check it before you get too close. Negative. Weapons dry.
ป้อมหรือจ้า ยิงมันตกลงมาตกปะ โอเค เฮีย
Boy.
ข้างในมีความรู้สึกเหมือนจะมีปะ ไม่แน่ใจปะ
Already there. In position. Looks like they called in backup.
โต๊ะจีนนะกูบอกเลยมาอยู่ถ้ามึงลงตรงเนี้ย
Menace 1-5, be advised, we've picked up hostile reinforcements inbound on your position.
Come get some.
Grappling. If you say so.
ติดตั้ง C4
Menace 1-5, status confirmed. X4 charges are armed. Move to the extraction point for immediate evac.
Menace requesting evac! Okay, I'll go. Packing it in.
โอเคหนีขึ้นยานเลยดีกว่า
Spurte los! Seems doable. Allí voy. Bereit zum Abmarsch. Just in time. Me piro.
เย้ย
Let's move already!
ค่อยไปพร้อมกันโอวัตว่า
Come get
ตัวนู้นเราไปกดโอวัตเราพลาดไป แต่จุดจอดยานเราแบบ
I've got eyes on Advent troops.
หุ่นยนต์โอเวอร์มันเดิม โอ้โหยิงไม่โดนโล่งๆ
Yeah, I didn't get it. X-ray neutralized.
ใจก็อยากฆ่าแม่งเลยนะ ฆ่าดีป่าวะ ฆ่าทิ้งให้หมดเลยดีกว่า โอเคเข้าใจละ
Kill confirmed. Deflection. And another! How many is that now?
ไม่ตายว่ะ โคตรเซ็งเลย โดนยิงคิ
Woo! You see that?
เคลียร์
Menace 1-5, all hostile contacts near your position have been eliminated.
หนีแล้วรอบนี้ต้องหนีแล้ว
Move to rendezvous for extraction.
Tired of waiting around. Heading home! Just in time.
เย่ จบ
Menace 1-5, status confirmed. X4 charges detonating.
ฟันขาวเลยพี่ดำ 8 วัน 10 วัน 4 วัน
The destruction of this facility marks an important step towards the total elimination of the Avatar Project, Commander. Your team is to be commended.
โอเค เราไปดู โปรเจกต์อวตารแป๊บนึง
I await your orders, Commander. I'll see that work begins immediately, Commander. I'll contact you when I have a full report available.
ลดไปขีดเดียว โอเค ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ